สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้า มาพบพ้อกับ Boonlert อีกแล้วนะคะหัวแล้ว ที่ใส่เสื้อว่าแม่นหยังพี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟังเมื่อวานก็คิดว่า อันฝนสิตกฟ้าฮ้องนะจ๊ะเนาะ ทั้งแดดออกทั้งเอาหยังสินะก็เลยเอ่อบ่รดน้ำต้นไม้มามื้อนี้ก็เบิดมื้อก็คิดว่าเออฝนมันคือสิตกอยู่ว่าซั่นก็ท่าไปแล้วบ่ตก แต่มื้อมื้อคืน อันแม่ย่าว่าอันฝนตกว่าซั่น ฟ้ามันคนมันคนละฟ้าติ มันตกหมู่บ้านแม่ย่าแต่ว่าบ่ตกหมู่บ้านนี้นะ Boonlert ก็ว่าโอ๊ย ฉันอุตส่าห์บ่รดน้ำต้นไม้เสียงฟ้าฮ้องว่าซั่นบัดไปๆมาๆหยังรู้บ่ ปรากฏว่าไม่ตกค่ะ <laughs> ทั้งวันก็ไม่ตก Boonlert ก็เลยว่าเออไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่าพอแต่รดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ส่องดอกเพราะว่ามันมืดเนาะมันเริ่มมืดแล้วนะ Boonlert ก็อยู่ในบ้านนั่งเบิ่งโทรทัศน์กับ Andy เนาะ บัดนี้ขึ้นมาตั้งเทิงก็ว่าเออมาเฮ็ดคลิปดีกว่าจังซี้นะเว้าต่อเรื่องอันคลิปที่แล้วเนาะเว้าบ่ทันเบิด บัดนี้อันขึ้นมาแล้วมาส่องหน้าต่างพี่น้องอันนี้บ่ได้ปิดเนาะ <laughs> ฝนตกพี่น้องสมพอว่ามันอากาศมันเย็นน่ะนะ Boonlert ก็เลยว่าโอ๊ยใส่เสื้อ มาส่องแล้วว่าฝนตกโอ๊ยมาตกหยังยามฉันรดต้นไม้อันต้นผักแล้วน่ะนะก็โอเคอยู่ตกตกให้พวกอ่าเขาทำ พวกเกษตรเอ่อที่เขาทำเกษตรกรแบบชาวเกษตรกรเนาะตก Boonlert ขี่รถไปกับ Andy เห็นโอ้ยอันเขาเขาเจ้าแห้งอะนะ ก็ตะเลต้นอะนะย้านมันฝ่อย้านมันลีบมันแห้งหลายก็บ่ตกให้เขาเนาะมื้อนี้ตกแล้ว ทั่วกันทั่วฟ้าเลย <laughs> คิดว่านะแถวเนี่ย ก็เลยเออดีใจอยู่ดอกอืมถึงเฮาสิหดไปก็มาหดให้เฮาอีกฟ้ามาหดให้เฮาทีหลัง จ้ะพี่น้องมื้อวาน Boonlert ก็เว้าถึงไสล่ะถึงเรื่องพ่อแม่เนาะ ว่า เว้าเรื่องลูกเว้าเรื่องลูกบ่สนใจกิจการให้ให้แม่ให้พ่อพ่อบุญธรรม พี่น้องเอ้ย Boonlert ก็ไปซื้อบ้านปี เอ่อ ปีนี้ล่ะเออซื้อปีที่แล้ววังต้นวังปลายปีแล้วก็ปีนี้กลับไปวังต้นปีเนาะไปอยู่สามเดือนแม่นบ่ไปอยู่สามเดือนแล้วที่นี่วังก็กลับมาวังเดือนมีนาอันนี้เดือนมิถุนาเนาะ ก็ได้สามเดือนได้กลับมานี่ อัน ไปซื้อบ้านตั้งแต่ต้นปี เอ่อ ต้นปีเนาะโอนเป็นของเจ้าของเป็นต้นปีต้นปีนี้ปีหกหก ก็คิดว่าสิเอ่อทำงานอีกบ่โดนสิได้กลับไปอยู่เมืองไทยนะพี่น้อง Boonlert ก็คือสิเปลี่ยนแผน <laughs> เปลี่ยนแผนอีกอะนะเปลี่ยนแผนดูดูดู อันมาคิดเบิ่งแล้วนะลูกเต้าบ่สนใจเฮาซื้อบ้านซื้อซอง ลูกก็บ่สนใจใหญ่แล้วได้สิเข้ายี่สิบสามปีแล้วพี่น้อง อันก็บ่สนใจแม่ก็บอกได้แม่ก็บอกว่าซื้อนี่ก็ ให้ลูกเบิ่งเอาเด้อแม่สิกลับมาเฮ็ดงานมาสู่งานอยู่พี้เพราะว่ากิจการอยู่นี่มันคือเป็นมันเป็นงานหลักอะนะงาน Boonlert ก็คืองานนวด งานหลักเจ้าของที่ที่ทำเงินนั่นนะ ไอ้ทำเงินขึ้นมาซอย อ่าสามีเนาะซอย Andy Boonlert ได้เก็บเงินตรงนี้ล่ะได้ไปซื้อบ้านซอยกันน่ะนะอยู่ภูเก็ต อัน ที่ Boonlert สิเว้าเนาะ ลูกบ่สนใจใหญ่แล้วก็บ่สนใจ Boonlert ก็เลยมีความน้อยใจแล้วก็ มาคิดเห็นพ่อแม่ พ่อแม่สร้างมาให้ลูกแหมพ่อแม่ Boonlert เสียเบิดนะทั้งสองคนเนาะด้วยอายุที่เจ็ดเจ็ดสิบสี่ปีทั้งสองคนเลยอ่ะ บัดนี้ Boonlert ก็เห็นการที่พ่อแม่สร้างสร้างสมบัติขึ้นมาให้ลูกให้เต้าแบบพาลูกเต้าทำมาหากินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ก็บ่มีผู้ใดแบบว่าอยู่กับพ่อกับแม่แบบต่างคนต่างทำมาหากินเนาะมีครอบครัวกันจังซี้นะเฮาก็บ่ว่า บ่ว่าผู้ใดจังซี้นะแต่พ่อแม่เพิ่นลำบากแบบว่าเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาถึงเวลาก็ลูกเต้าส่งเงินไปให้จังซี้นะก็แบบ มันก็บ่มีหยังแบบดีขึ้นจังซี้นะพี่น้อง อันขี้ดินที่เหลือจากเพิ่นตายจังซี้ก็มาเหลือให้ให้ลูกให้เต้าได้แบ่งกันจังซี้แหม Boonlert ก็เลยมามองว่า เพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่ออิหยังอะนะสร้างขึ้นมาเพื่ออิหยังเพื่อที่สิเหลือไว้ให้ลูกเต้าแบบ สบายติหรือว่าให้ลูกเต้าเป็น แบบ อิหยังโดยที่ลูกเต้าบ่ไปเบิ่งไปแยงไปซอยเพิ่นน่ะนะ ไปดูแลหยังจั่งซี้นะ ก็เรื่องที่เรื่องทางเนาะบางบางบางเทื่อ บางเทื่อนี่มันก็ขัดสนคนที่หาเงินได้ก็ไปซอยพ่อซอยแม่แม่นบ่คนหาเงินบ่ได้น่ะก็บ่ได้ซอยพ่อซอยแม่จั่งซี้นะ Boonlert สิมักความถูกต้องเดะ เนาะก็เลยมามองเห็นนี่ล่ะว่ามันต้องเหลือไว้เพื่อเพื่ออิหยังเพื่อให้ลูกมาเถียงกันหรือว่ามาสุขสบายยามหลัง Boonlert บ่เอาเด้อจ้ะ ก็เลยว่า ถ้าเขาบ่ได้มาสนใจกับของเฮาน่ะ ของของเฮาน่ะ Boonlert สิบ่เอาไว้ อ่าบ่เอาไว้แน่นอนเพราะว่า ถ้าเราขายมาเฮาก็เลี้ยงตัวเฮาสองเท่าคนใดที่สร้างกับ Boonlert ก็คือสามี ลูกบ่ได้มาสร้างนำเนาะ โอเคพ่อแม่ที่ผ่านมาน่ะพ่อแม่ Boonlert ที่ผ่านมา ลูกเต้าทุกคนซอยเพิ่นอยู่แต่ว่าซอยน้อยซอยหลายแล้วแต่กำลังของแต่ละคนแม่นบ่ของแต่ ของลูกแต่ละคน แต่ว่าลูกของ Boonlert นี่ มันบ่ได้ซอยหยังเลยน่ะนะ Boonlert ก็เลยมีความคิดว่า แล้วเราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ลูกสุขสบายทำไมอ่ะ ในเมื่อเราสร้างขึ้นมาเราอยากให้ลูกดูแลเรา ดูแลบ่แม่นดูแลเราดอกดูแลกิจการที่ว่าแม่สร้างขึ้นมาแล้ว ง่ายๆเองพี่น้องไปเบิ่งกิจการน่ะเป็นหยังจึงเบิ่งกันบ่ได้น่ะนะ เออเป็นหยังจึงเบิ่งบ่ได้บ่ได้ให้ออกเงินจักบาทพี่น้องแต่เขาบ่เบิ่ง ก็บ่เข้าใจบ่แม่นอายุน้อยๆกันได้ อันคนใหญ่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดน่ะนะคนน้อยก็ยี่สิบสามปีนี้นะพี่น้องผู้ชายทั้งคู่เลยคนใหญ่เนี่ยก็ได้เมียพาไปฮอดหม้องบ่อยู่ดูแลเอา Boonlert ก็บ่เว้าเลยกับคนใหญ่น่ะมาปีกว่าแล้วบ่เว้าบ่สนใจบ่หยังเพราะว่าเฮาให้มาพอแล้วเฮาอุตส่าห์แบบซื้อบ้านซื้อหยังให้มาดูแลกันเอาอยู่กับเมียจังซี้นะก็บ่มาสนใจหยังซี้นะ Boonlert ก็ แล้วแต่เธอน่ะนะอืม บัดนี้ ก็มีแต่แบบว่าเออเขาเลือกทางเดินของเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะเลือกทางเดินของเขาเฮาก็เฮามามองจุดว่าถ้าเกิดเขาไม่มาสนใจเราหรือว่าไม่ดูแลกิจการที่เฮาสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาไม่ใช่กิจการของเราคนเดียวก็คือเขาก็ได้แม่นบ่พี่น้องแต่ทำไมในจุดนี้เขาไม่ยอมมาดูเอา มันก็สิเป็นวัฏจักรคล้ายๆว่าพ่อแม่เฮาสร้างขึ้นมาเฮาก็อยากสร้างขึ้นมาเพื่อลูกของเฮาคือกันจังซี้นะแต่เขาไม่ได้มาสนใจเหมือนพ่อแม่เราสร้างขึ้นมาให้เราให้รุ่นเราจังซี้นะ ลูกลูกๆทุกมื้อนี้บ่คือ ลูกๆสมัยตะกี้ได้พี่น้องสมัยตะกี้ว่าหาเงินบ่ได้ก็ยังว่าแล้วแต่กำลังทุกๆคนแม่นบ่แต่ทุกมื้อเด็กน้อยทุกมื้อนี่สร้างให้เขาปั้นนี่เขายังบ่อยากได้เลยพี่น้องเพราะฉะนั้น Boonlert เลยมองว่าพ่อแม่ตายแล้ว มันเป็นจังซี่จังซี่จังซี่เฮาแยกแยะออกอะนะแต่สำหรับ Boonlert น่ะบ่ทันตาย อายุส่ำนี้ Boonlert สิไปสร้างขึ้นมาเพื่ออิหยัง มันเหลือเฟือแล้วอะนะสำหรับเฮาสองคนผัวเมีย ถ้าเกิดเขามองไม่เห็นหรือว่าเรารอเราตายจังไดมันก็ไอ้ ไอ้นี่ความเป็นจริงเขาต้องตามหาทายาทอยู่ดีแม่นบ่ว่าเวลาเขาตายเสียชีวิตไปนี่มรดกตกทอดนี่ไปฮอดไผจังซี่นะเขาก็ต้องตามหาอิหยังถ้าเฮ็ดพินัยกรรมเนาะ Boonlert ก็เฮ็ดพินัยกรรมไว้คือกัน สมควรให้จังให้ Boonlert ถ้าบ่สมควรให้ Boonlert ก็ยกให้คนอื่นคนใดที่ดูแลหรือถ้าไม่มีคน เอ่อดูแลเรามันบ่อึดค่ะเด็กน้อยกำพร้าบ่อึด Boonlert เป็นเป็นได้เฮ็ดได้เด้พี่น้องอืม อันเฮ็ดเฮ็ดไว้ป้องกันตัวเจ้าของเพราะว่าหยังทุกมื้อนี้ Boonlert บ่ได้ว่าอันสิรอแบบว่าตายแล้วหมู่สูสิมาอันแย่งกันบ่ได้เด้อคะ Boonlert เรียนรู้กับพ่อแม่มาแล้วพี่น้อง Boonlert เลยอยากสิออกมาเว้านะว่า เฮา เอ่อจิตใต้สำนึกของเฮาน่ะเฮาคิดว่าเฮาเห็นที่ผ่านมาเฮาก็เลยอยากเฮ็ดในจุดนี้ที่บอกว่าความถูกต้องถ้าเขาเลี้ยงดูเราเราให้สมบัติเขา นี่คือสมบัติที่ที่ตอบแทนเขาอะนะถ้าเขาไม่ดูแลเรา ก็บ่ต้องเอา ง่ายง่ายง่ายแฮงก็เลยปรึกษากับสามีนะพี่น้องว่าสิขายบ้านขายได้ก็เอาไม่ได้ก็ปล่อยไปประกาศไปเรื่อยๆประกาศไปเรื่อยๆได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า เฮาบ่ได้เดือดร้อนเนี่ยเฮาก็หาเงินใช้หนี้เจ้าของไปเรื่อยๆบ่ได้มันมันบ่ได้บังคือเงินก้อนนี้เฮาก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้บังคับตัวเจ้าของอะนะพี่น้องอืมเฮาก็ทำงานไปเรื่อยๆอยู่ถามว่า Boonlert รวยไหมบ่ได้รวย Boonlert ทำงานหนักมากเลยกว่าสิเก็บเงินได้ในก้อนนี้นะพี่น้องเพื่อที่สิไปซื้อบ้านแต่ละบ้านนะบ้านหลังนี้ Boonlert ก็ออกกับสามี อันนี้ก็สิประกาศขายคือกันก็ก็เว้าคือกันว่าถ้าเกิดเราขายบ้านที่ภูเก็ตได้ Boonlert ก็สิเอ่อ ขยายขยายความไปอีกว่า ก็สิเริ่มแบบว่าขายตรงนี้นำคือกันขายทั้งกิจการขายทั้งบ้าน แล้วก็สิไปหาอยู่หม่องน้อยๆแล้วก็ จังหวัดที่ Boonlert เกิดก็คืออยู่ศรีสะเกษที่ว่าได้ ซื้อที่ไว้อยู่เนาะจ้ะซื้อที่จากพี่น้องแล้วก็พ่อแม่ให้นำแน่ให้อยู่สามงานน่ะนะ Boonlert ก็มีอยู่หันแล้วก็มีบ้านหลังน้อยๆอยู่จังซี่นะก็เลยว่า เราก็มีที่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ถ้าขายได้ทั้งสองที่เฮาก็เฮาก็โอเคจ้ะพี่น้องเงินที่เฮาสิได้มันก็เลี้ยงโตเฮาได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยน่ะนะ ประกัน Boonlert ก็ทำทำไว้น่ะนะรักษาตัวเจ้าของแต่ Andy ถ้าเกิดเราไปอยู่เมืองไทยเราเฮ็ดประกันบ่ได้เพราะว่าเรามีโรคประจำตัวอ่า เราต้องอยู่เมืองอยู่เยอรมัน เราต้องอยู่เมืองเยอรมัน ถ้าสมมติว่าขายบ้านหลังนี้ได้ Andy ก็ต้องเช่าเขา เช่าไป ที่อยากขายเพราะว่าอย่างรัฐบาล เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่นี่ อันโตเฮ็ดความร้อนเนี่ย ถ้าเกิดพังปุ๊บ ระบบใหม่มันสิเข้ามา แฮ่งเสียหลายพี่น้อง ก็เลยว่ามันหลายเรื่อง ก็เลยอยากสิขายมันเบิดล่ะ อืม ไปอยู่หม่องน้อยๆเอา ถ้า Boonlert กลับไปเมืองไทย Boonlert ก็มีที่อยู่บ้านอยู่ศรีสะเกษอยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีภูเก็ตแล้วนะ แต่ถ้ายังมีภูเก็ตก็มีรายได้ตรงนั้นเข้ามาก็โอเคนะนะพี่น้อง Boonlert บ่ได้มาบอกว่า Boonlert รวยอย่างใด อย่าอย่าคิดว่า Boonlert มาอวดมาหยัง มาเว้าความจริงว่า เอ่อ ความเป็นจริงเราจะสร้างไปเพื่ออะไร ในเมื่อเราเห็นพ่อแม่เราเป็นแบบนี้แล้ว แล้วเฮามีลูกเฮาสิเฮ็ดไปเพื่ออิหยังลูกบ่ลูกเต้าบ่มาสนใจเฮา อืมเฮา ลูกเต้ามีหน้าที่ขอเงินแม่ติ มันไม่ได้ มันไม่ได้ คุณทำงานได้ คุณก็ต้องถามว่าลูก Boonlert ขอเงินบ่คนน้อยบ่เคยขอเงิน คนน้อยบ่เคยขอเงิน Boonlert จักบาทน้องเอิร์ธบ่เคยขอเงิน เขาหาเองเขาใช้เอง แต่เขาจะเหลือเก็บหรือไม่นั้นก็เรื่องของเขาอนาคตของเขา แต่เขาบ่เคยมาขอเงิน Boonlert ใช้ คนน้อยนะ คนที่มาอยู่เยอรมันกับ Boonlert นี่ล่ะ ก็เลยว่า ถ้าเขาให้อนาคตเขาบ่ได้เขาเขานวดเป็นไหนเขาไปเรียนอยู่วัดโพมาน้องเอิร์ธไปเรียนอยู่วัดโพมาเขานวดเป็น แต่ทำไมเขาไม่ดูแลกิจการที่นี่ ที่นี่ก็มีน้องเอิร์ธ ลูกค้าประจำก็มีเขาเขามีลูกค้าประจำนำน้องเอิร์ธอะนวดเป็น แต่ทำไมเขาไม่เอา เลือกกับว่าเขาใจ ให้ไปเรียนเบเกอรี่บ่ไม่ได้ให้เขาเลือกที่จะเรียนเบเกอรี่เขาเรียนจบ แต่เขาไม่เลือกที่จะทำงานด้านเขาเรียน เขาเขาสเปซสปาในการใช้ชีวิตตอนนี้ Boonlert ก็เลยว่าสิสอนให้ลูกแบบว่า ให้รู้จักใช้เงินของตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตตัวเอง ให้ดิ้นรนกับคือเฮาเนี่ยเฮาดิ้นรนด้วยลำแข้งของเฮาเองพ่อแม่บ่ได้ให้ มูลมั่งบ่ได้ให้สมบัติเฮามาหลังจากท่านเสียไปเราถึงได้ นาสามงานนอกนั้นเฮาได้สมบัติจากพ่อแม่คือร่างกายของเฮาพี่น้อง Boonlert ได้สมบัติจากพ่อแม่ติดโตมากก็คือเอ่อหนึ่งสมองสองตา ทุกอย่างนี่คือพ่อแม่ให้มา แต่คุณงามความดีนั่นคือเฮาต้องมาสร้างเอาเองพี่น้อง พ่อแม่สอนเฮาแต่น้อยๆว่าให้เฮ็ดความดีเป็นจังไดชั่วมันเป็นแบบใดดีมันเป็นแบบใดพ่อแม่สอน Boonlert ก็เลยจำว่าอันใดชั่วอันใดดีจำเอาแค่นั้นแล้วเฮาก็ไปฝึกตัวเจ้าของ Boonlert จบแค่ป หกบ่ได้บ่ได้จบมมนำเขาจ้อยเออก็เลยอยากให้ลูกน่ะฝึกโตเอง ถ้าไม่มีถ้าพ่อเกิดมาไม่มีสมบัติจากพ่อแม่ เขาต้องดิ้นรนของเขาได้ นี่ล่ะ Boonlert จึงอยากขายขายแล้วเขาสิได้ฮู้ว่าโอเคพ่อแม่ก็ยังดิ้นรนได้เลยแล้วเราทำไมจะดิ้นรนไม่ได้แม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะก็เลยอยากมาเว้ามาแชร์ให้พี่น้องได้ฟังว่า เป็นหยัง Boonlert จึงออกมาเว้าอีกว่าครอบครัว Boonlert เป็นจังซี่นะว่าลูกเต้าทำไมเป็นแบบนี้เนาะก็สิพี่น้องหลายๆคนทุกๆคนก็สิมีแตกต่างกันไปเนาะจ้ะบ่ว่าแต่ครอบครัวใดก็สิมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าของเจ้าของเนาะ แล้วแต่ผู้ใดอยากเล่าแบบใดเนาะจ้ะของ Boonlert ก็สิเล่าแบบนี้เนาะความเป็นจริงก็คือเป็นจริง ลูกคนใหญ่ Boonlert บ่อยากเว้าถึงเพราะว่า เขาโตของเขาแล้วก็เขามีครอบครัวแล้วก็แล้วแต่เขาเนาะ Boonlert ก็บ่สามารถเว้าในความคิดของเขาได้เนาะ Boonlert ก็บ่รู้ว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็คือต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเนาะจ้ะ คลิปนี้ Boonlert ก็มาแชร์ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเป็นหยัง Boonlert น้อยใจเนาะจ้ะมาเว้าสู่กันฟังเนาะว่าเขาทำงานหนัก ทำไปเพื่อ เพื่อตัวเองนี่แหละคำตอบเพื่อตัวเองแล้วก็สามีนะจ๊ะ สามีเลิกกัน ก็เป็นคนอื่นแบ่งสมบัติกันได้ลูกเต้าถ้าแม่นคิดว่า พ่อแม่เป็นคนอื่นมัน ถึงว่าตายจากกันมันก็ยังเป็นลูกเต้าเป็นพ่อเป็นแม่คือเก่ามันบ่สามารถที่จะหนีได้ชั่วดีก็ยังลูกเต้าพ่อแม่ชั่วกับว่าพ่อกับแม่เนาะก็เป็นสายเลือดเจ้าของอะนะพี่น้อง ให้คิดตรงนี้เนาะจ้ะ กะให้เขาสู้ๆเนาะในความคิดของ Boonlert ก็อยากให้เขาสู้ชีวิตของเขาก็บ่อยากอิหยังมากมายกับชีวิตของคนเนาะต่างคนต่างเลือกต่างคนต่างเดินก็แล้วกันเนาะจ้ะ เดี๋ยว Boonlert งวดหน้าสิมาเว้าเนาะจ้ะว่าอิหยังพี่น้องก็คอยติดตามนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะคลิปนี้ Boonlert ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonlert ในเด้อจ้ะ อ่ารักษาสุขภาพนำเด้อผู้ใดเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง กิจการรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงจ้าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมบ๊ายบาย